ถ้าหลุดพันสี่เมื่อไหร่ความเสี่ยงที่จะลงมาถึงไหนเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้ามันเป็นลงแบบแรงเนี่ย
อืม
หนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยบวกลบเนี่ยอาจเกิดขึ้นอาจเกิดขึ้นถ้าหลุดพันสี่นะครับ และที่สำคัญคืออะไรนะครับ มันเหมือนเป็นจุด ที่จะกระตุ้นให้เกิดการขายเป็นต้นมัดเหมือนกัน อย่างที่เราเคยพูดประจำเส้นเด็กเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนแอดาวโจนส์ขึ้นไปเยอะเส้นเด็กเองยังไม่ยอมไปไหนเลย นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาเส้นเด็กก็พยายามจะขึ้นแต่สุดท้ายก็ได้แค่ sideway นะครับ และสุดท้ายมาต้นปีก็มีเขาเรียกว่าทำ new high เห็นนิดนึงทำให้ดีใจกันชั่วคราวคือขึ้นมาพ้นยอดแถวๆหนึ่งแถวหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยหนึ่งสี่สามศูนย์สี่สองแล้วผ่านไปได้ แต่ผ่านไปก็ผ่านได้ไม่ยืนผ่านแล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับ สุดท้ายก็
ครับ
มาแล้วเป็นการปรับตัวลงมาให้หาย หาย overbought จาก stochastic ที่ overbought ต่อเนื่องมาหลายวันตั้งแต่ปลายปีนะครับ แต่การปรับตัวตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีแนวรับที่ค่อนข้างจะแคบพอสมควรนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งสามเนี่ยหลุดใต้ค่าเฉลี่ย สิบ วันลงมาแล้วนะครับ แต่ก็มีแนวรับถัดไปค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันที่พยายามรับอยู่ตั้งแต่ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ กับประมาณ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ บวกลบโดยประมาณ แต่จุดวิกฤตเบื้องต้นเนี่ยที่ต้องระวังคือการพันสี่นั่นเองนะครับ ว่าต้องพยายามยันไว้อย่าให้ปิดใต้พันสี่ถ้าปิดใต้พันสี่แบบเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ยความเสี่ยงที่ทำให้แนวโน้มขาขึ้นที่เราเห็นเนี่ยอาจจะพลิกเป็นขาลงหรืออย่างดีสุดก็ทรงทรง sideway ถ้าทรง sideway เนี่ย มันจะลงไปที่เท่าไหร่ทรง sideway เนี่ยรอบนี้สามารถลึกได้นะครับ เพราะเดิมทีเนี่ยตรงกรอบล่างเนี่ยต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งสามห้าสี่ ถ้ามันลงแบบลึก
สังเกตตัวเลขเท่าไหร่ดีพี่ชอว่าไอ้ตอนนี้ต้องถอยละต้องถอยละอันนี้คือไม่ถอยละ
จริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยท่านท่านควรจะถอยตั้งแต่หลุดพันสี่แล้ว เพราะว่าหลุดพันสี่เนี่ยไม่ค่อยสวยเพราะ
คือหลุดพันสี่ให้ขายว่างั้นเถอะอ่ะหลุดพันสี่ให้ขาย
ใช่ครับหลุดพันสี่เนี่ยท่านควรพิจารณาแล้วเพราะว่า
อ่า
ถ้าหลุดพันสี่เมื่อไหร่ความเสี่ยงที่จะลงมาถึงไหนเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้ามันเป็นลงแบบแรงเนี่ย
อืม
หนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยบวกลบเนี่ยอาจเกิดขึ้นอาจเกิดขึ้นถ้าหลุดพันสี่นะครับ และที่สำคัญคืออะไรนะครับ มันเหมือนเป็นจุด ที่จะกระตุ้นให้เกิดการขายเป็นต้นมัดเหมือนกัน ถ้าหลุดพันสี่ลงมาการขายต้นมัดอาจจะกระตุ้นให้เกิดการขายลงมานะครับ
อืม
ตรงนี้ก็ทำให้เกิดการขายแรงได้แต่ขายแรงแล้วเนี่ยมันจะหลอกหรือจะจริงให้ทุกแสน oversold เพราะว่าบางทีเนี่ยวันที่มันลงแรงแต่ดัน oversold ของ stochastic เนี่ย มันอาจจะมีแรงยันกลับขึ้นไปนะครับ ถ้ามันลงระหว่างวันและสุดท้ายกลับมายืนมาใหม่ได้ อันนั้นแสดงว่าลงไม่จริง แต่ถ้าลงแล้วลงเลยปิดต่ำเลยนะครับ
อืม
ปิดต่ำกว่าพันสี่เยอะๆเลยเนี่ย อันนั้นจะต้องมาระวังแล้ว เพราะว่าต่อให้มีเด้งขึ้นมามันอาจจะเด้งแล้วก็เป็นเด้งของขาลงคือเด้งแล้วก็ไม่พ้นนะตั้งแต่สิบวันยี่สิบห้าวันแล้วสร้างยอดฐานเตี้ยลงเป็นอย่างน้อยแบบภาพที่เคยเห็นตรงนี้นะครับ นี่อย่างน้อยคือภาพประมาณลงมาแถวหนึ่งสามห้าศูนย์คืออย่างน้อย